ไปเล่นสงกรานต์แล้วถูกลวนลามทำไงดีหมอบอกเลยนะครับสุดท้ายแจ้งความอันนี้ฟันธงนะครับเพราะว่าคือการลวนลามเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดทั้งสิ้นเลยตอนเล่นสงกรานต์เพราะว่าการเล่นสงกรานต์เนี่ยเราสามารถเล่นด้วยความเคารพซึ่งกันและกันสนุกได้เคารพซึ่งกันและกันได้อยู่มันมันไม่ได้หมายความว่าถ้าไม่ถึงเนื้อถึงตัวจะไม่สนุกไม่จริงนะมันก็แค่มันเราสามารถ enjoy ในการสาดน้ำหรืออะไรอย่างนี้ได้ไม่ต้องถูกตัวกันก็ยังได้เลยนะครับแต่ว่าบางทีมันอาจจะมีการแบบเผลอพลั้งเผลอถูกตัวอะไรกันไปบ้างอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราไม่ได้รีบขอโทษขอโพยด้วยความเอ่อบริสุทธิ์ใจอย่างเงี้ยหมอคิดว่าถ้าเกิดมันบังเอิญแบบไหลไปกระแทกไหลไปชนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ตั้งใจขอโทษกันไปแล้วก็ระมัดระวังอย่างเงี้ยน่าจะโอเคหรือว่าถ้าเรารู้สึกว่ามันมีบางถึงไม่แน่ใจว่ามันนั่นหรือเปล่าก็อาจพูดกันตรงๆเอ้ยเธออย่ามาถูกคุณอย่ามาอย่ามามันไม่ไม่ไม่โอเคก็คือพูดกับเขาไปเลยนะครับถ้าอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ตั้งใจจริงเขาขอโทษขอโพยแล้วเขาไม่ได้มีพฤติกรรมที่มันส่ออย่างเงี้ยอ่าเราก็จะได้รู้สึกสบายใจขึ้นแต่ว่าถ้าดูแล้วโอ้โหไอ้นี่มันแบบมันตั้งใจแน่ๆแล้วมันไม่ใช่ครั้งเดียวแล้วมันก็ยังทำอยู่ไม่ได้รู้สึกสลดอะไรเลยบอกคนที่เราไว้ใจได้หาหลักฐานแจ้งความนะครับ